ทีเด็ดครับทีเด็ดครับมื้อนี้ครับ ต้มยำขางัวครับ
น้ำมันได้
มาในแม่แต่แอมซีเอสเนี่ยกินไปกินนี่ ลูกใส่ครับ ทีมงานเราครบแล้วครับ ใจโก้อุปกรณ์เราวู้ นี่ครับต้มยำครับมื้อนี้ โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ
มันไม่ลงมา
หน้าดอนเพิ่นบรรเลงเลยเด้เพิ่นตีกลองตั้มตั้มแล้วเพิ่น ทันลงมาได้ไหม พอดอลี่ป่ะ ซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อนว่าซั่น อันนี้ขาหนึ่งครับ ขาหนึ่งอยู่ในหม้อพุ่นเป็นจังไดเบิ่งดู ใส่แก้วฮะ ซิมซื่อๆวะนี่ ซิมซื่อๆ เอา ลองมึงดูเหนียวอยู่ เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วดิเจ๊ก นี่ครับ
เอออุ่นซื่อๆ
ใส่น้ำสต๊อกครับ นี่ขนาดเจ๊กกำลังเติมน้ำสต๊อกโอ้โหเหลืองนัวเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ
ถอดเสื้อด้วย
น้ำซุปแอมครับ
ไม่อย่างเนี่ยโกเจ้าตัวเลย
แต่ตั้นใส่กระทงอ่ะ ฮะ ตั้น กระทงอยู่ใส่ มื้อนี้วันลอยกระทงนี่ครับเพิ่นหากระทงเพิ่นอยู่ใส่ เห็นหรอ อันนี้ โอ้ยกระทงมึงกระทงขนมปังตัวนี้ไหมแต่แอมกินได้ยังไงนี่
เป็นอาหารปลา
เอาไปให้อาหารป่าเพิ่นว่าหาโอ้ครับมันเป็นกระทงขนมปังนะครับลอยไปเป็นอาหารป่าพร้อม แต่แอมบายจะคำก่อนนะ ให้กินเยอะนี่ <laughs> บ่ให้กินเพิ่นว่าเอาไว้ลอยว่าซั่น <laughs> มื้อลอยกระทงครับพากันกินข้าวซะก่อนสิไปลอยกระทงพี่น้อง นี่ครับหัวหน้าเจ๊กอันนี้ซอยจำเจียวครับโอ้ยเจียวพอดอลลี่ก็สมผักเสียดมึงเอ้ยเข้ากันขนาด มันเปื่อยแล้วครับคักครับอันนี้อันเอ็ดจิ้มเจียวครับ แต่ว่าตัวนี้อัน นี่ครับที่เด็ดเฮาครับยูพีครับ นี่ครับปรุงแล้วครับป้รุงแล้ว
โอ เอ็นเจียว
เฮ้ยเอ็นแก้วมันตัวนี้
อืม
โอ้ยเอาตอนนี้ยังสิเลยเนาะ อมฮูดอมฮูดด้วยแหละ นี่แหละ
อันนั้นมีด บ่เข้าละ
คำสีตึงๆเนี่ยมันต้นใหญ่ก็บริตีแหละว่าซั่น คือเก้าครับไปแอมมือเนี่ยตาบานอีกแล้วครับมือมันลอยกระทง กินอันนี้ซะก่อนสิไปลอยกระทงพี่น้องเอ้ยหวานจ้อยๆอีกแล้ว นี่ครับหัวหน้าเจ๊กเพิ่นว่า คานซอยเพิ่นว่ากินจังซี่แหละเฮา
สุดๆว่าติ
อย่าเรื่องมากมื้อนี้ครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับต้มตีนกับแจ่วเฮา สบายๆครับ ก่อนโดลี่ว่ากูขอซิมก่อนว่าซั่นเปื่อยบ่เปื่อย เอา
เปื่อยเด้
โม่มคำใหญ่ๆเลยอะลี่อะเร็วเอาเบิดให้แล้ว เออยังสิฮู้ครับ จิบปากใส่พร้อม <laughs> คาคอยกูนะแม่เนาะ ครับพยายามที่จัดเอ็นแก้วครับนี่ครับโอ้ยพี่น้อง ดึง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 นี่ครับทีเด็ดครับ นี่ครับเจียวพอลี่ โอ้สุดยอดครับมือนี้ฮะครบทีมอีกแล้วครับ เปื่อยครับลี่เอ้ยสุดยอด